สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test หน้าลูกค้าให้ดูครับ จากแค่ สบู่ก้อนเดียวนะครับ ว่าจะทำให้ผิวหน้าเรายกกระชับได้ยังไงนะครับลอง test กันนะครับ ตาเลยครับ
ใช้แค่สบู่ทัวมาลีนนะครับลูบไล้ให้ทั่วเบาๆ ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการลูบไล้ให้ทั่วนะครับ เหตุที่ต้องลูบไล้ให้ทั่วก็คือขั้นแรก ช่วยผลัดผิวเก่า ผิวที่เสื่อม และสาร เคมีต่างๆ ที่ตกค้างอยู่บนผิวหน้า ด้วยคุณสมบัติของอัญมณี ทัวมาลีน ซึ่งมีประจุไฟฟ้าสามารถแยกสิ่งสกปรกที่ตกค้างอยู่บนใบหน้าตามรูขุมขน และมีสารสกัดจากใบบัวบก ช่วยลดการอักเสบของผิวหน้า ช่วยลดการอักเสบของสิว เพียงลูบไล้เบาๆ
ทิ้งไว้ประมาณ5 นาที
สังเกตนะครับ จะทำไปเรื่อยๆลูบไล้เบาๆแล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ 3-5 นาที เพื่อให้สารสกัดอีกตัวหนึ่งซึ่งอยู่ในสบู่ทัวมาลีนคือสารสกัดจากกาวเครือ ช่วยบำรุงและยกกระชับใบหน้า ครับ เมื่อกี้พักไปประมาณ 3-3 นาทีกว่าๆนะฮะ แล้วก็ลองมาล้างออก สังเกตการเปลี่ยนแปลงบนใบหน้านะครับ
น่าจะใสขึ้นแค่สบู่อย่างเดียว ต่อนะครับ
ขั้นตอนต่อไปเราจะเทส
ใช้แค่สเปรย์หน้าเด้ง
ตัวสเปรย์โรสลิน
วัสลีน ตามนะครับ
สเปรย์โรสลินนี้มีคุณสมบัติ ช่วย ลดเลือนริ้วรอยประสบการณ์ ช่วยให้หน้าเด้งเรียบเนียนสวยใส ฉีดเสร็จไม่ต้องทำอะไรมากครับลูบไล้ให้ทั่ว เพื่อให้สเปรย์ซึมซาบเข้าสู่ใต้ผิวหนังพร้อมกับจัดรูปทรงหน้า ขั้นตอนแห่งการบล็อกนะครับ เราบล็อกหน้าอย่างนี้ทำเป็นประจำทุกวัน หน้าเราจะได้รูปทรงสวย ตามที่เราจัดทรงได้เลยนะครับ อันนี้คือ เซรั่ม
ล่ามใส่ตัวเพชรพึ่ง
ผสมกับพิษผึ้ง
อันนี้ดี
อัตราส่วนเท่าๆกันนะครับ เหมือนกับที่เขานิยมทำกันฮะตอนนี้การจัดทรงหน้าเป็น V shape เป็นการตบ เบาๆให้ทั่วใบหน้าและก็ลูบคลึง ละเลงให้ทั่วนะครับ การแตะหรือการตบเป็นการกระจายเนื้อครีม ไม่ให้กระจุกอยู่ณที่เดียว
ไม่ต้องใช้ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้จะใช้แต่ละกลางวันก็ใช้ตัวนี้ตัวกันแดด
จะมี
SPF 60
อีกหนึ่งชนิดนะครับคือ RT2 Whitening
สำหรับกลางวัน
UV Protect
เราจะลองใช้ดูก็ได้นะครับ
เหมาะกับ ใช้ตอนกลางวันนะครับ แต่กลางคืนก็มีประโยชน์เหมือนกันเพราะว่าแสงฟลูออเรสเซนต์ก็มี UVB ซึ่งสามารถเปลี่ยนเม็ดสีผิวเราได้นะครับ วิธีใช้ก็คล้ายๆกันครับคือ ตบ ให้ทั่วให้กระจายแล้วค่อยลูบไล้นะครับ ถ้าเราลูบไล้ไปเลยอาจจะกระจุกอยู่ณที่เดียวนะครับ อันนี้ก็คือตบหรือแตะให้ทั่วๆ นะครับแล้วค่อยลูบไล้ จะซึมเข้าสู่ผิว ไม่เหนียวเหนอะหนะ ไม่เป็นมันเยิ้มนะครับ สามารถป้องกันแสงโดย กรรมวิธีคือการสะท้อนแสงออก
แค่นี้ก็เห็นได้ความเปลี่ยนแปลงน่าจะเป็น V shape ขึ้น นะริ้วรอยจางหาย นะ สังเกตดูขอบตาเห็นไหมครับ
รอยประสบการณ์ที่มีมานะครับริ้วรอยข้างๆดวงตา นะครับ
เรียบร้อย นอนพัก นวด